สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ เลิกกันไปแล้วว่าจะได้กลับมาคืนดีกันไหม ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้น และเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่ 1 รู้สึกมีความคาดหวัง อยากให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากจะเยียวยาฟื้นฟูสิ่งที่เคยพัง เคยล้มเหลวให้กลับมาดีมีชีวิตชีวาเหมือนเดิม ต้องลองคุยกันดูมันมีโอกาสเป็นไปได้สูง คงเพราะอาจจะเลิกกันแบบไม่ทันได้คิดให้ดี ใช้ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลไม่รอบคอบ หรือยังไม่เด็ดขาด จึงสามารถสานต่อความสัมพันธ์นี้ได้ แต่ต้องแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดให้ดี เคลียร์เรื่องราวต่างๆที่ค้างคาให้จบ รออะไรอยู่ละหาโอกาสเลย ลองดูก็ไม่เสียหายถ้าใจยังเรียกร้อง กองที่ 2 บาดแผลที่ผ่านมามันบาดลึกสุดใจ มันทิ่มแทงทะลุทะลวงยากจะเยียวยารักษา ทุกอย่างมันได้พังทลายลงไปแล้ว ระหว่างคุณทั้งคู่คงจะเจอเรื่องราวที่เลวร้ายมาไม่น้อย จากกันไปด้วยความเจ็บปวดแสนทรมาน ถ้าตอนนี้อยู่ได้โดยไม่มีเขา ก็จงยืนหยัดสู้ต่อไปโดยลำพัง อย่าได้คิดจะกลับไปคืนดีกันอีกเลย หากฝืนจะคืนกลับไปคงมีให้เพียงความเสน่หา ความใคร่ที่มีให้กัน ไม่มีรักหลงเหลือแล้ว อย่าเสียเวลาเลย มันแค่ความใคร่ไม่รู้จบ จะวนเวียนอยู่แบบนี้ ทางที่ดีเดินหน้าต่อไปได้แล้ว ชีวิตไม่ได้มีแค่นี้ คนดีๆอาจจะรออยู่ข้างหน้าก็ได้ กองที่ 3 รู้สึกต่ำต้อยได้ค่าโดนดูถูกเหยียดหยามมาขนาดนี้ ยังมีใจอยากจะไปคืนดีกันอีกหรอ เป็นอิสระจากกันแล้วนี่ ทำไมยังอยากกลับไปอีก คิดให้ดีนะ ทำไมไม่มองหาคนที่มีคุณค่าและเห็นคุณค่าในตัวของคุณล่ะ คนที่เขาพร้อมดูแลห่วงใยใส่ใจคุณ พร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุข คนที่พร้อมเปิดใจให้กันแอละกัน มันต้องมีบ้างสักคนแหละ ถ้ายังกลับไปคงมีแต่เรื่องให้เครียดหนักใจ ลำบากใจไปอีก จะเหมือนเดิมจริงหรอ คิดให้รอบคอบ บางอย่างคนเรามันเปลี่ยนไม่ได้หรอก คิดจะปรับจะเปลี่ยนให้ทุกอย่างดีขึ้น คงจะยาก คงจะมีเรื่องปิดบังกันอีกอยู่ดี มันกลับมาหากันได้แต่คงจะมีอะไรที่ไม่เหมือนเดิม แล้วก็คงคิดมากอยู่เรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าคิดดีแล้วก็แล้วแต่จะตัดสินใจเลย และต้องยอมรับผลให้ได้ด้วยนะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย AI ทำนายโดยบีทาโร่